คุณแบงค์คะ แหมมาเซอร์ไพรส์เปรี้ยวตั้งแต่หัววันเลยนะคะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะรอนีนาซ้อมเสร็จก่อนนะคะ สวยไหมคะ
ก็ดีครับ ว่าแต่คุณเปรี้ยวรู้ไหมครับว่าโดนัทมาหรือยัง
สั่งโดนัทมาเลี้ยงเหรอคะ
ไม่ใช่โดนัทแบบนั้นครับโดนัทที่เป็นคนนะครับที่สวยๆอ่ะ
เอ่อ คุณแบงค์ ชมคนอื่นต่อหน้าเปรี้ยวไม่ดีนะคะคุณแบงค์
สรุปรู้ไหมครับ
ไม่ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ก็ไม่ต้องมาชวนคุยครับเสียเวลา
เออคุณคุณแบงค์ คุณแบงค์ คุณแบงค์ คุณแบงค์คะ
อ้าวคุณเปรี้ยว
เอ่อเดี๋ยว รอนี้ซ้อมเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเปรี้ยวโทรหานะคะ
โทรหาผมทำไมครับ
เอ้าก็วันนี้ไปกินข้าวกับคุณแม่คุณแบงค์ไงคะ
ผมคงไม่ว่างคงไม่ได้ไปแล้วครับ
เอ้า ทำไมอะคะ
ขอตัวนะครับ
คุณแบงค์
เปิดประตูให้ครับ
ขอบคุณค่ะ รอนานไหมคะ
ไม่นานครับ
นี่โดนัท เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย พี่พี่พี่มาจากไหนกันเนี่ย
มาจากข้างบนอะแต่พวกพี่มาแอบดูน้องโดเหมือนกัน
แอบดูโดนัท นี่ พวกพี่รู้อะไรอะ บอกมาให้หมดเลยนะ
เอ่อ พี่คิดว่านางโดเนี่ย ทำของใส่คุณแบงค์
ทำของเลยเหรอ
ใช่
ป๋าก็โดนเหมือนกัน แต่พวกเราแก๊งศูนย์ศูนย์หนึ่งอะช่วยไว้ทัน
ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งอะไรอะพี่
เอออะไรครับคุณ
ก็ดีศูนย์ศูนย์หนึ่ง
โอ๊ย ยี่โดนัท เล่นกับใครไม่เล่น คิดจะมาเล่นกับคุณแบงค์ของฉันเหรอ จะเจอดีแน่
เห็นเป็นไฟแวบ